โป้งใจฟูมู108นะครับ พาทุกท่านมากราบขอพรบารมี หลวงพ่อเหลือวัดสาวชะโงกนะครับ หนึ่งในเกจิอาจารย์ที่มีทานบารมี มีสัพพวิชาและมีความเมตตากับลูกหลาน ลูกศิษย์ทุกคนทุกท่านที่ได้มากราบบารมีหลวงพ่อเหลือนะครับ ซึ่งในปัจจุบันนะครับ อุโบสถหลังใหม่ที่ประดิษฐาน รูปหล่อหลวงพ่อเหลือ องค์ใหญ่ที่สุดในโลกนะครับ ก็ได้สร้างและบูรณะจนสำเร็จแล้วนะครับ แล้วก็ได้ย้ายอัฐิธาตุของหลวงพ่อเหลือจากด้านหลังวัดนะครับ เข้ามาประดิษฐานอยู่ในใต้อุโบสถนะครับ เพื่อให้ลูกหลานได้มากราบขอพร บารมีหลวงพ่อเหลือนะครับ ก็ขอบารมีหลวงพ่อเหลือเมตตาประทานพรลูกหลานที่ได้มากราบไหว้ขอพร หรือได้ตั้งจิตระลึกถึง ได้กดไลค์กดแชร์ในคลิปนี้นะครับ ให้คิดหวังสิ่งใดก็ขอให้สำเร็จ สมหวังสมพรปรารถนา เงินไหลนองทองไหลมาค้าขายเจริญรุ่งเรือง คิดหวังหรือจะทำสิ่งใดก็ให้สำเร็จ ให้เหลือมี ให้เหลือกิน ให้เหลือเก็บ ให้เหลือใช้ กันทุกคนทุกท่านด้วยเทอญ สาธุ สาธุ สาธุ